ไปกินเหล้าไหม
เฮ้ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ฉันไม่เอาแก้วฟาดหน้าให้ก็บุญเท่าไหร่ละ Oh my god ทำไมต้องส่งฉันมาเป็นผู้จัดการที่นี่ด้วยเนี่ย ร้อนก็ร้อน It's so hot ค่ะ จะว่าไปที่นี่ก็ beautiful เหมือนกันนะเนี่ย ถ่ายรูปไว้หน่อยดีกว่า
เฮ้ย นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกอะมาทำกับลูกค้าแบบนี้ได้ไงวะ ผู้จัดการแกอยู่ไหนไปเรียกมาดิ ฉันจะคุยกับผู้จัดการแกให้แกออก
ขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวเช็ดให้ค่ะ
ไม่ต้อง
เอ่อ sorry นะคะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ พอดีว่าฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่อะค่ะ
คุณผู้จัดการมาก็ดีแหละ ก็นังนี่อะดิ มันทำน้ำหกใส่พวกเราเนี่ย จะชดใช้ยังไง
เออต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
Shut up หรือว่าถ้าแปลไม่ออกอะนะ ก็แปลว่า หุบปากจ้ะ เออฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ นี่ คนเดอเดอดาดาแบบเธออะไม่เหมาะกับการมาเป็นเด็กเสิร์ฟหรอก สภาพแบบเธออะเหมาะกับไปเป็นแม่บ้านนู่น ไป go away ยังไม่ go อีก หรือว่าอยาก go home จ๊ะ
เออ ไม่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะเอาไป
ค่ะ
งง งงหยังพูนขึ้นไปผุนทั้งสั้นสองผุน
ค่ะค่ะ
เร็วดูงงงงักงักเธอนี่เอาเห็ดเป็นบ่น่ะน่ะปูดีๆนะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยแล้วไปเดี๋ยวนี้
ใช้เสร็จแล้วค่ะ
เห็ดคือคนมีแหงดู
ค่ะค่ะ
สำบายเด้มีคนเห็ดแทน
เรากลับนี้ไปไหนต่อดีอะ
ไปกินเหล้าไหมเฮ้ย
เฮ้ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
แก้วนี้อ่ะ ถือว่าของน้องเขาแล้วกันนะ
แล้วแกมาสาดน้ำใส่ฉันทำไมฉันไม่ลูกค้านะเว้ย
ลูกค้าแล้วยังไงเหรอ ผู้ชายแบบพวกคุณอ่ะ มันต้องเจอผู้หญิงแบบฉันนี่ โดนแค่นี้อ่ะยังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะ ฉันไม่เอาแก้วฟาดหน้าให้ก็บุญเท่าไหร่ละ
นี่นางบ้าฉันจะฟ้องพวกแก ฉันจะเอาเรื่องพวกแกถึงที่สุด
ได้ ฉันก็จะฟ้องเหมือนกัน เพราะฉันเห็นกับตา ว่าพวกคุณอะ ลวนลามน้องพนักงานคนนี้
ไม่จริงอ่ะฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ได้ทำ
ยังจะบอกว่าไม่ได้ทำอีกเหรอ ก็ฉันเห็นกับตา ยังจะกล้าโกหกอีกหน้าไม่อาย
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะคะ
ขอบคุณนะครับคนสวย พี่ขอถามน้องหน่อยได้ไหม ระหว่างน้ำกับน้องเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
โอ้ย กันสุดยอดว่ะ
ขอโทษนะคะ
อย่าเพิ่งไปสิครับอยู่ด้วยกันก่อน
เออพอดีไม่สะดวกอะค่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนนะครับคนสวย
ขอโทษจริงๆนะคะ
เฮ้ยน้องอ่ะมานั่งด้วยกันก่อนแป๊บเดียวเองไปเร็วไหม
ปล่อยนะคะ
เฮ้ยมานั่งด้วยกัน
พี่ปล่อยเถอะค่ะ
เร็ว
เออปล่อยเถอะค่ะพี่
มานั่งด้วยกันนะมา
ปล่อยเถอะ
ฉันจะไม่ยอมให้พวกคุณมาทำนิสัยต่ำๆแบบนี้กับพนักงานของที่นี่หรอกนะ
ไม่รู้แหละ พวกแกแค่พนักงานอ่ะฉันไม่อยากคุยด้วยหรอก ฉันจะฟ้องพวกแกให้หมด เจ้าของรีสอร์ทอยู่ไหนไปตามมาดิ เจ้าของรีสอร์ทอยู่ไหน ออกมาดิ จะขวางทำไมหลบไปเจ้าของรีสอร์ทอยู่ไหนอยู่ไหนออกมาดิ
ฉันเป็นเจ้าของที่นี่เองค่ะ และฉันก็ได้ยินเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วค่ะ
ดีเลย งั้นต้องไล่พวกมันสองคนออก ไม่งั้นผมไม่ยอมนะ
ได้ค่ะ ฉันจะไล่พนักงานสองคนนี้ออก ถ้าพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาไม่ได้พูดความจริง
เฮ้ยกันพอเถอะเดี๋ยวก็เป็นเรื่องใหญ่หรอก
จะพิสูจน์อะไร พิสูจน์ยังไง
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดทุกมุม ฉันสามารถดูได้ว่าใครถูกใครผิด ถ้าพนักงานฉันผิดจริง ฉันจะไล่พวกเขาออกทันที แต่ถ้าคุณใส่ร้ายพนักงานฉัน ฉันก็จะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ไหน ไม่เห็นมีกล้องวงจรปิดสักตัวเลย แกอย่ามาตลกหน่อยเลย งั้นก็ลืมๆมันไปเถอะ พวกแกก็ไม่ได้อยากรับผิดชอบอยู่แล้วนี่ แต่จำไว้นะ พวกเราจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
แล้วหน้าคุณถ่ายอะไรอ่ะ จะถ่ายไว้ประจานตัวเองหรือไง
เออ ไปเถอะรีบไป
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้จ่ายค่าที่พักเลยนี่ จะจ่ายเป็นเงินสด หรือว่าจะให้รวมค่าเสียหายไปด้วยเลยล่ะ
นี่ เอาไป
นี่ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่เมื่อเช้าฉันไม่ได้ถามอะไรเธอเอาแต่ต่อว่าเธออย่างเดียวเลยอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ต้องขอบคุณผู้จัดการมากกว่านะคะ ถ้าไม่ได้ผู้จัดการเข้ามาช่วยเอาไว้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ต่อไปถ้าเธอเจอเรื่องแบบนี้เธอต้องรีบบอกฉันเลยนะ เพราะว่าถ้าเธอไม่บอกอะ สิ่งที่เธอจะได้รับก็มีแต่ความเจ็บใจ ทั้งเจ็บใจคนพวกนั้น แล้วก็เจ็บใจตัวเองด้วย แล้วเธอก็ไม่ต้องอายนะ เพราะว่าคนที่ควรจะอายอ่ะ คนพวกนั้นมากกว่า
คุณผู้จัดการใหม่พูดถูก ถ้าวันหลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกอ่ะ ให้แจ้งผู้จัดการได้ทันทีนะ ถึงทางรีสอร์ทเราจะมีนโยบายให้พนักงานปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างดีที่สุด แต่ถ้าลูกค้าปฏิบัติไม่ถูกไม่ควร ทางเราก็พร้อมจะปกป้องพนักงานของเราให้ดีที่สุดเช่นกัน
ค่ะคุณส้ม
เออ sorry นะคะ แบบนี้ฉันคงไม่โดนไล่ออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ครั้งหน้า คุณช่วยควบคุมอารมณ์แล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยสติมากกว่านี้นิดนึงนะ ฉันไม่อยากให้รีสอร์ทโดนฟ้องนะ
ได้ค่ะ จะพยายามนะคะ